วันนี้อยู่ที่ร้านชูชิวังหลังนะครับอ่าวันนี้ผมทานวันนี้สั่งนี่มา ข้าว ข้าวปั้นหน้าแซลมอนนะใส่วาซาบิเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแต่เราต้องทานกันเลยไม่เสียเวลานะจ๊ะ นะฮะ แวบ แวบแวบแวบ แวบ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  อืม ผมขอดูครับ อืมนี่ก็มาแล้วนะฮะอันนี้เป็น ข้าวนะฮะเนี่ยน่าทานมากเลยนะครับ เริ่มทานกันเลยครับอ่า อันนี้เป็นสาหร่ายด้วย นะ อืมอร่อยครับต้องตามด้วยต้องต้องกินข้าวด้วย อืมอร่อยครับ มาแล้วนะอันนี้คือไฮไลท์นะฮะเนี่ยน่าทานมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ มาไม่เสียเวลาฮะทานกันเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห สวรรค์ฮะสวรรค์ แชวบ อืม อืมอร่อยครับ ขอขอทานก่อนนะครับ